นิทานกระแตแสนโก พบกับเรื่องราวของกระแตน้อยจอมป่วนที่ใช้สติปัญญาและความฉลาดเอาชนะสัตว์ใหญ่ใจร้าย เรื่องราวสนุกสนานเคล้าเสียงหัวเราะและข้อคิดสอนใจ ปฐมบทแห่งกระแต ณ ป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นประกายระยิบระยับ กระแตน้อยนามว่า จิวอาศัยอยู่ที่นี่ จิวเป็นกระแตที่มีขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตเป็นประกายสุกซน และหางฟูสวยงาม จิวเป็นกระแตที่ฉลาดและมีไหวพริบเป็นเลิศ ชอบวิ่งเล่นซุกซนไปทั่วป่า กระโดดจากกิ่งไม้หนึ่งไปยังอีกกิ่งไม้หนึ่งอย่างคล่องแคล่ววันหนึ่งจิววิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน กระโดดข้ามลำธารเล็กๆ ไล่จับผีเสื้อสีสวย และเก็บผลไม้ป่ากินเป็นอาหาร จิวหัวเราะคักอย่างมีความสุขกับชีวิตในป่าใหญ่ใกล้กันนั้น มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ทำไร่ทำนาเลี้ยงชีพ แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลง เมื่อมีเสือร้ายตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้น เสือร้ายตัวนี้มีชื่อว่าทมิน มันมีร่างกายกำยำ ขนสีน้ำตาลเข้มลายพาดกลอน ดวงตาสีเหลืองอำพันดุดัน ทมิฬมักจะออกมาล่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเป็นอาหาร ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่กล้าออกจากบ้านไปทำไร่ทำนาตามปกติ เพราะกลัวจะถูกทมิฬทำทำร้าย ชีวิตของชาวบ้านเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและทุกข์ยาก พวกเขาพยายามหาวิธีที่จะกำจัดทมิฬ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับมันโดยตรง ชาวบ้านต่างพากันถอนหายใจด้วยความสิ้นหวัง หลายคนคิดที่จะทิ้งบ้านเรือนไปหาที่อยู่ใหม่ แต่ก็ติดที่ไม่มีที่ไปและห่วงใยทรัพย์สินที่สะสมมาทั้งชีวิต วันหนึ่ง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง นั่งจับกลุ่มคุยกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พวกเขากำลังปรึกษาหารือกันว่าจะทำอย่างไรกับปัญหาเสือร้ายทมิฬนี้ เราจะทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ชายชราคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ พวกเราทุกคนคงต้องอดตาย หญิงสาวคนหนึ่งเสริมด้วยน้ำตาคลอเบ้า แต่เราจะทำอะไรได้ พวกเราไม่มีใครกล้าสู้กับเสือตัวนั้น ชายหนุ่มอีกคนกล่าวอย่างสิ้นหวัง ในขณะที่ชาวบ้านกำลังหมดหวัง จิ๋วซึ่งกำลังนั่งกินผลไม้ป่าอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆ ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด จิวรู้สึกสงสารชาวบ้านเป็นอย่างมาก และคิดว่าตนเองน่าจะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง เราเป็นแค่กระแตตัวเล็กๆ จะไปทำอะไรได้จิ๋วคิดในใจ แต่ถ้าเราไม่ลองทำอะไรเลย ชาวบ้านก็จะต้องเดือดร้อนต่อไป จิ๋วตัดสินใจที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน ถึงแม้ว่าตนเองจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายก็ตามจิ๋วเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ จิ๋วรู้ว่ามีเป็นเสือที่ฉลาดและแข็งแรง การที่จะเอาชนะมันด้วยกำลังนั้นเป็นไปไม่ได้ จิ๋วจะต้องใช้ไหวพริบและความคล่องแคล่วของตนเองให้เป็นประโยชน์ จิ๋วเริ่มสำรวจเส้นทางที่มินใช้เป็นประจำ และสังเกตพฤติกรรมของมันอย่างละเอียด จิ๋วพบว่าทมิฬมักจะมาดักรอเหยื่ออยู่ใกล้กับลำธารและชอบนอนพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ริมป่า จิ๋วคิดว่าตนเองสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้วางแผนกำจัดทมิฬได้ จิ๋วรู้ว่าการเผชิญหน้ากับเสือร้ายเป็นเรื่องที่อันตรายมาก แต่จิ๋วก็ไม่ยอมแพ้ จิ๋วเชื่อว่าตนเองจะสามารถช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากความทุกข์ยากได้ แผนการของกระแต ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง ชีวิตของชาวบ้านดำเนินไปอย่างเรียบง่าย พวกเขาทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลง เมื่อเสือร้ายตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น มันเข้ามาข่มเหงรังแกชาวบ้าน คอยจับสัตว์เลี้ยงไปกินเป็นอาหาร ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวและเดือดร้อนอย่างมาก เรื่องราวความทุกข์ยากของชาวบ้านแพร่กระจายไปทั่วป่า จนกระทั่งไปถึงหูของกระแตน้อย ผู้มีสติปัญญา กระแตได้ยินเรื่องราวทั้งหมดด้วยความสงสารและเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง มันคิดในใจว่า เราจะนิ่งเฉยไม่ได้ ชาวบ้านกำลังเดือดร้อน เราต้องหาทางช่วยเหลือพวกเขา กระแตรู้ดีว่าตนเองเป็นเพียงสัตว์ตัวเล็กๆ ไม่มีพละกำลังที่จะต่อสู้กับเสือร้ายได้โดยตรง แต่กระแตก็เชื่อมั่นในสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดของตนเอง มันเริ่มคิดวางแผนอย่างรอบคอบ ว่าจะทำอย่างไรจึงจะสามารถขับไล่เสือร้ายไปจากหมู่บ้านได้ กระแตตัดสินใจที่จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเสือร้ายให้มากที่สุด มันแอบสังเกตพฤติกรรมของเสือร้ายอย่างใกล้ชิด วอย คอยดูว่าเสือร้ายมักจะไปปรากฏตัวที่ไหนชอบกินอะไร และมีจุดอ่อนอะไรบ้าง กระแตใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมข้อมูล จนกระทั่งได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมาย มันรู้ว่าเสือร้ายเป็นสัตว์ที่ขี้โมโห หลงตัวเองและชอบโอ้อวด กระแตรู้ว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการวางแผนกำจัดเสือร้าย หลังจากรวมข้อมูลได้ไม่มากพอแล้ว กระแตก็ตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสัตว์ป่าตัวอื่นๆ มันรู้ดีว่าการจะกำจัดเสือร้ายได้สำเร็จนั้น จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย กระแตเดินทางไปพบกับกระต่ายป่าผู้มีไหวพริบไปพบกับนกอินทรีผู้มีสายตาแหลมคม และไปพบกับหมีใจดีผู้มีพละกำลังมหาศาล กระแตเล่าเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านให้เพื่อนสัตว์ป่าฟัง และขอให้พวกเขาร่วมมือกันวางแผนกำจัดเสือร้าย เมื่อเพื่อนสัตว์ป่าได้ฟังเรื่องราวของกระแต พวกเขาก็รู้สึกเห็นใจชาวบ้านเป็นอย่างมาก และตกลงที่จะให้ความช่วยเหลือกระแตอย่างเต็มที่ พวกเขารู้ดีว่าการปล่อยให้เสือร้ายอาละวาดต่อไปนั้น จะเป็นภัยต่อสัตว์ป่าทุกตัว ดังนั้นพวกเขาจึงต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องผืนป่าแห่งนี้ เมื่อทุกคนพร้อมหน้ากันแล้ว กระแตก็เริ่มอธิบายแผนการของตนอย่างละเอียด มันบอกว่า เราไม่สามารถต่อสู้กับเสือร้ายด้วยกำลังได้โดยตรง เพราะเราตัวเล็กกว่าและอ่อนแอกว่า แต่เราสามารถใช้สติปัญญาและความสามัคคีของเราเอาชนะมันได้ แผนการของกระแตคือการหลอกล่อให้เสือร้ายเข้าไปในกับดักที่พวกเขาวางไว้ กระแตจะใช้ความฉลาดของตนเองในการยั่วยุให้เสือร้ายโกรธจนเสือร้ายขาดสติและวิ่งตามกระแตเข้าไปในกับดัก เมื่อเสือร้ายติดกับดักแล้ว พวกเขาก็จะช่วยกันทำให้กับดักนั้นแข็งแรงขึ้น เพื่อไม่ให้เสือร้ายหนีออกมาได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็จะปล่อยให้เสือร้ายอยู่ในกับดักนั้นสักพัก เพื่อให้เสือร้ายสำนึกผิด เมื่อเสือร้ายสำนึกผิดแล้ว พวกเขาก็จะปล่อยเสือร้ายไป แต่มีข้อแม้ว่าเสือร้ายจะต้องสัญญาว่าจะไม่กลับมารังแกชาวบ้านอีกต่อไป เพื่อนสัตว์ป่าทุกคนต่างเห็นด้วยกับแผนการของกระกระแต พวกเขาเชื่อมั่นในสติปัญญาและความสามารถของกระแต และพร้อมที่จะทำตามแผนการของกระแตอย่างเต็มที่ พวกเขาแบ่งงานกันทำอย่างชัดเจน กระต่ายป่าจะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข่าวสาร คอยแจ้งข่าวความเคลื่อนไหวของเสือร้ายให้ทุกคนทราบ นกอินทรีจะทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์คอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยของทุกคน หมีใจดีจะทำหน้าที่เป็นผู้สร้างกับดัก สร้างกับดักที่แข็งแรงและมั่นคงที่สุด เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พวกเขาก็เริ่มดำเนินการตามแผนทันที กระแตเริ่มออกไปยั่วยุเสือร้าย มันกระโดดโลดเต้นอยู่ต่อหน้าเสือร้าย เยาะเย้ยถากถางเสือร้ายด้วยคำพูดต่างๆนานา ทำให้เสือร้ายโกรธจนแทบคลั่ง เมื่อเสือร้ายโกรธจัด มันก็เริ่มวิ่งไล่ตามกระแตไป กระแตวิ่งนำหน้าเสือร้ายไปอย่างรวดเร็ว โดยมีเพื่อนสัตว์ป่าคอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆ กระแตวิ่งนำเสือร้ายไปจนถึงบริเวณที่วางกับดักไว้ จากนั้นกระแตก็แกล้งทำเป็นสะดุดล้ม ทำให้เสือร้ายคิดว่ากระแตพลาดท่า เสือร้ายจึงรีบวิ่งเข้าไปจับกระแตทันที แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือกับดักที่กระแตและเพื่อนสัตว์ป่าได้วางไว้ กระแตแต่ทัพยาเสือ ในป่าลึกอันเงียบสงบ ที่ซึ่งต้นไม้สูงเสียดฟ้าและแสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นทาง กระแตน้อยแสนซนกำลังกระโดดโลด เต้นไปตามกิ่งไม้ด้วยความสุขใจ มันมีขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตเป็นประกาย และหางพวงฟูที่แกว่งไปมาอย่างสนุกสนาน กระแตชอบใช้ชีวิตอิสระเสรีวิ่งเล่นไปทั่วป่า พบปะเพื่อนสัตว์ป่ามากมาย วันนี้เป็นอีกวันที่แสนสดใสสำหรับกระแตน้อย ขณะที่กระแตกำลังเพลิดเพลินกับการสำรวจป่าอยู่นั้น มันก็ได้ยินเสียงคำรามกึกก้องที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน กระแตหยุดชะงักและเงี่ยหูฟัง มันจำได้ทันทีว่านี่คือเสียงของพญาเสือร้าย สัตว์ที่น่าเกรงขามที่สุดในป่า กระแตเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับความดุร้ายของพญาเสือ มันเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งฉลาด และล่าเหยื่อได้อย่างเฉียบคม สัตว์ป่าทุกตัวต่างหวาดกลัวพญาเสือกันทั้งนั้น กระแตเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น แต่ด้วยความที่เป็นสัตว์ฉลาดและมีไหวพริบ มันจึงพยายามตั้งสติและคิดหาทางเอาตัวรอด กระแตรู้ดีว่ามันไม่สามารถต่อสู้กับพญาเสือได้โดยตรง เพราะขนาดตัวที่เล็กกว่ามาก แต่กระแตก็เชื่อมั่นในสติปัญญาและความคล่องแคล่วของตัวเอง มันตัดสินใจว่าจะไม่หนี แต่จะเผชิญหน้ากับพญาเสือ และใช้ไหวเอาชนะมันให้ได้ กระแตสูดหายใจลึกๆ รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี และเตรียมพร้อมสำหรับสำหรับเผชิญหน้าที่กำลังมาถึงถึงทันใดนั้น พญาเสือก็ปรากฏตัวขึ้น มันมีรูปร่างสูงใหญ่ สง่างามขนสีทองลายดำเป็นมันเงา ดวงตาคมกริบจ้องมองมาที่กระแตอย่างดุดัน พญาเสือคำรามเสียงดังสนั่นป่า มันเดินเข้ามาใกล้กระแตอย่างช้าๆ แต่ละก้าวที่มันเดินทำให้กระแตใจสั่นระรัว กระแตพยายามควบคุมสติอารมณ์และเตรียมพร้อมที่จะพูดคุยกับพญาเสือด้วยความใจเย็น สวัสดีท่านพญาเสือ กระแตกล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้เป็นปกติที่สุด ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบท่าน พญาเสือหยุดเดิน และจ้องมองกระแตความสงสัย เจ้าเป็นใครกล้าดีอย่างไรถึงมายืนขวางทางข้า มันถามด้วยน้ำเสียงข่มขู่ข้าชื่อกระแตเป็นเพียงสัตว์ตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ กระแตตอบ แต่ข้ามีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกท่าน พญาเสือเลิกคิ้ว เรื่องสำคัญอะไร มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วป่า ว่าท่านพญาเสือไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ใครๆ คิดกระแตกล่าว มีคนบอกว่าท่านแก่แล้ว พละกำลังถดถอยลง และไม่สามารถล่าเหยื่อได้เหมือนเมื่อก่อน พญาเสือคำรามด้วยความโกรธ ใครกล้าพูดจาเช่นนั้น ทุกคนในป่าต่างพูดกันกระแตตอบอย่างกล้าหาญ พวกเขาท้าทายให้ท่านพิสูจน์ ว่าท่านยังแข็งแกร่งอยู่ พญาเสือเริ่มลังเลมันแน่ใจว่ากระแตพูดจริงหรือไม่ แต่ความสงสัยก็เริ่มกัดกินใจของมัน แล้วข้าจะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นได้อย่างไรมันถาม มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น กระแตตอบท่านต้องแสดงพลังให้พวกเขาเห็น ท่านต้องล่าเหยื่อที่ใหญ่ที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในป่า เหยื่อที่ใหญ่ที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในป่าหรือ พญาเสือทวนคำ เจ้าหมายถึงอะไร ข้าได้ยินมาว่ามีช้างป่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ กระแตกล่าว มันเป็นช้างที่ดุร้ายและมีพละกำลังมหาศาล ถ้าท่านสามารถล้มมันลงได้ ทุกคนในป่าก็จะรู้ว่าท่านยังคงเป็นพญาเสือที่แข็งแกร่งที่สุด พญาเสือคิดหนัก มันไม่เคยล่าช้างมาก่อน เพราะช้างเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งและอันตราย แต่คำพูดของกระแตก็กระตุ้นความทะนงในศักดิ์ศรีของมัน พญาเสือไม่อยากให้ใครมาดูถูกความสามารถของมัน มันตัดสินใจที่จะรับคำท้าของกระแต ตกลงข้าจะล่าช้างตัวนั้น พญาเสือกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ถ้าเจ้าโกหกข้า เจ้าจะต้องถูกข้ากินเป็นอาหาร ข้ายินดีเสี่ยงกระแตตอบ ข้าจะนำทางท่านไปยังที่อยู่ของช้างตัวนั้นเอง พญาเสือเดินตามกระแตเข้าไปในป่าลึก กระแตนำทางพญาเสือไปตามเส้นทางที่คดเคี้ยวและเต็มไปด้วยอุปสรรค มันรู้ดีว่าช้างตัวนั้นชอบมาหากินอยู่ใกล้หนองน้ำขนาดใหญ่ กระแตตั้งใจจะพาพญาเสือไปติดกับดักที่มันวางไว้ในที่สุด กระแตก็นำพญาเสือมาถึงหนองน้ำ ช้างป่าตัวใหญ่กำลังดื่มน้ำอยู่อย่างสบายใจ พญาเสือเห็นช้างก็รู้สึกประหลาดใจกับขนาดตัวของมัน มันไม่เคยเห็นสัตว์ที่ใหญ่โตขนาดนี้มาก่อน พญาเสือเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถล้มช้างตัวนี้ได้หรือแม่นไงช้างตัวนั้นอยู่ตรงหน้าท่านแล้ว กระแตกล่าว ท่านจะรออะไรอยู่รีบเข้าไปจัดการมันสิ พญาเสือสูดหายใจลึกๆ รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี และเตรียมตัวที่จะเข้าโจมตีช้างป่า แต่ในขณะที่มันกำลังจะกระโจนเข้าใส่ช้าง กระแตก็ส่งเสียงร้องดังลั่นป่า ช่วยด้วย พญาเสือจะกินข้าเสียงร้องของกระแตทำให้ช้างป่าตกใจ มันเงยหน้าขึ้นมามองด้วยความสงสัย เมื่อเห็นพญาเสือกำลังจะเข้ามาทำร้าย มันก็โกรธจัด ช้างป่าคำรามเสียงดัง และพุ่งเข้าใส่พญาเสือด้วยความเร็วสูง พญาเสือตกใจและรีบหลบหนีไปอย่างทุลักทุเล มันไม่คาดคิดว่ากระแตจะหักหลังมันแบบนี้ กับดักแสนกล กระแตน้อยกระโดดโลดเต้นนำหน้าเสือใหญ่เข้าไปในป่าลึก แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลอดผ่านใบไม้หนาครึ้มเป็นเงาตะคุ่ม กระแตหันมายิ้มเยาะในใจใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ เจ้าเสือโง่มันคิดอย่างขบขัน แต่ภายนอกยังคงแสร้งทำเป็นหวาดกลัวท่านเสือท่านเดินตามข้ามาติดมาติดเถิด ใกล้ถึงที่ซ่อนของชาวบ้าน แล้วเสือคำรามตอบรับ มันรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องเดินตามเจ้ากระแตตัวเล็ก แต่ความอยากกินเนื้อชาวบ้านก็มีมากกว่า กระแตนำทางเสือไปตามแคบแคบ แคบที่เต็มไปด้วยรากไม้และก้อนหิน มันกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอย่างคล่องแคล่ว ขณะที่เสือต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ กระแตเหลือบมองไปรอบๆ เห็นฝูงนกกระจิบส่งเสียงร้องเป็นสัญญาณ มันรู้ว่าเพื่อนสัตว์ป่ากำลังเตรียมพร้อมตามแผนที่วางไว้ก่อนหน้านี้ กระแตได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนพ้องในป่า ทั้งนกลิงกระต่ายและแม้แต่หอยทาก ทุกตัวต่างยินดีที่จะช่วยกันกำจัดภัยร้ายอย่างเสือให้พ้นไปจากป่าแห่งนี้ กระแตหยุดยืนอยู่หน้าหุบเหวลึกที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์หนาท่านเสือ ท่านต้องเดินข้ามสะพานเถาวัลย์นี้ไป มันชี้ไปยังสะพานที่ดูไม่มั่นคงเสือมองอย่างสงสัย แต่มันก็ตัดสินใจก้าวขึ้นไปบนสะพาน เถาวัลย์เริ่มสั่นไหวเมื่อรับน้ำหนักของเสือ กระแตกลั้นหายใจภาวนาขอให้แผนการสำเร็จ เมื่อเสือเดินไปถึงกลางสะพาน เถาวัลย์ก็เริ่มขาดทีละเส้น เสียงดังปรีอายะทำให้เสือตกใจมันพยายามทรงตัว แต่ก็ไม่เป็นผลทันใดนั้น ลิงฝูงใหญ่ก็โหลนตัวลงมาจากต้น ไม้โยนกิ่งไม้และผลไม้ใส่เสืออย่างแม่นยำ เสือคำรามด้วยความโกรธ มันพยายามปัดป้องสิ่งของที่ขว้างใส่ แต่ก็เสียหลักล้มลงไปในหุบเหว กระแตหัวเราะเสียงดังสมน้ำหน้าเจ้าเสือร้าย มันตะโกนลงไปในหุบเหว เสือพยายามปีนขึ้นมา แต่ผนังหุบเหวชันและลื่น ทำให้มันไม่สามารถขึ้นมาได้นอกจากลิงแล้ว กระต่ายน้อยก็ช่วยกันกัดแทะเถาวัลย์ที่เหลืออยู่ ทำให้สะพานขาดออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง เสือตกลงไปในบ่อโคลนด้านล่าง มันพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากโคลน แต่ก็ยิ่งจมลึกลงไปทุกที บ่อโคลนนี้คือกับดักที่ชาวบ้านขุดไว้เพื่อจับสัตว์ร้ายที่เข้ามาในหมู่บ้าน กระแตได้นำเสือมาติดกับดักนี้เอง มันกระโดดลงมาจากสะพานที่ขาดวิ่น วิ่งไปบอกชาวบ้านให้มาจับเสือ ชาวบ้านได้ยินเสียงกระแตก็รีบวิ่งออกมาพร้อมอาวุธ เมื่อเห็นเสือติดอยู่ในบ่อโคลน พวกเขาก็ช่วยกันจับเสือขึ้นมาขังไว้ในกรง ชาวบ้านต่างขอบคุณกระแตที่ช่วยกำจัดภัยร้ายให้พวกเขาได้ กระแตได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้านและป่าแห่งนี้ สัตว์ป่าทุกตัวต่างชื่นชมในความกล้าหาญและสติปัญญาของมัน เสือถูกขังอยู่ในกรงอย่างแน่นหนา ชาวบ้านตัดสินใจว่าจะนำเสือไปปล่อยในป่าที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน เพื่อไม่ให้มันกลับมาก่อกวนได้อีกต่อไป กระแตเฝ้ามองเสือที่ถูกนำตัวออกไป มันรู้ว่าป่าแห่งนี้จะปลอดภัยจากภัยร้ายไปอีกนาน กระแตกลับไปยังบ้านของมันด้วยความภาคภูมิใจ มันรู้ว่าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ ก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ หากมีความกล้าหาญสติปัญญา และความสามัคคีกับเพื่อนพ้อง หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น กระแตก็กลายเป็นตำนานของป่าแห่งนี้ เรื่องราวของกระแตแสนกลถูกเล่าขานสืบต่อกันไปรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ทุกคนรู้ว่า ความสามัคคีและความฉลาดสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทุกอย่าง และแม้แต่สัตว์ที่เล็กที่สุดก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ กระแตน้อยใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในป่าต่อไป มันยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของสัตว์ทุกตัว และเป็นที่รักของชาวบ้านเสมอมา และทุกครั้งที่ชาวบ้านหรือสัตว์ป่าต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาก็จะนึกถึงกระแตแสนกลเป็นคนแรก ชัยชนะของกระแต เมื่อแสงตะวันทอประกายสีทองสาดส่องหมู่บ้าน กระแตก็กลับมาพร้อมข่าวดีที่ทุกคนรอคอย ดวงตาเล็กๆ ของมันเปล่งประกายความกล้าหาญ มันรีบกระโดดขึ้นไปบนแคร่ไม้หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงของมันอย่างชัดเจน พี่น้องชาวบ้านกระแตะโกนเสียงดัง ข้าจัดการกับเจ้าเสือร้ายได้แล้ว มันจะไม่กลับมาทำร้ายพวกเราอีกต่อไป ทันทีที่สิ้นเสียงของกระแต ชาวบ้านต่างส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ เสียงนั้นดังสนั่นป่า พวกเขากระโดดโลดเต้น กอดกันกลมด้วยความยินดี น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างกระแตจะสามารถเอาชนะเสือร้ายที่น่ากลัวได้ ผู้ใหญ่บ้านเดินออกมาข้างหน้า ยกมือขึ้นเป็นการให้สัญญาณให้ทุกคนเงียบลง เมื่อความเงียบกลับคืนมา ผู้ใหญ่บ้านก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ กระแตเอ๋ย เจ้าคือวีรบุรุษของพวกเราอย่างแท้จริง เจ้าได้ช่วยชีวิตพวกเราไว้จากอันตรายที่คุกคามมานาน ชาวบ้านต่างพากันเข้ามาแสดงความขอบคุณต่อกระแต บางคนนำผลไม้ป่าที่เก็บมาได้มามอบให้บางคนถักสร้อยดอกไม้สวยงามมาสวมให้ บางคนก็เพียงแค่จับมือของกระแตและกล่าวขอบคุณจากใจจริงสัตว์ป่าอื่นๆ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ต่างก็ออกมาแสดงความยินดีกับกระแตเช่นกัน กระต่ายน้อยกระโดดเข้ามาคลอเคลีย นกน้อยส่งเสียงร้องเพลงด้วยความสุข กวางน้อยเดินเข้ามาเลียมือของกระแตอย่างอ่อนโยน ทุกชีวิตต่างสำนึกในบุญคุณของกระแตที่ได้ช่วยปกป้องป่าแห่งนี้ให้พ้นจากภัยอันตราย ในช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ กระแตได้เรียนรู้ว่าถึงแม้ตนเองจะเป็นเพียงสัตว์ตัวเล็กๆ แต่ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยความฉลาดความกล้าหาญและความเสียสละ กระแตยืนอยู่ท่ามกลางชาวบ้านและสัตว์ป่า มองดูรอยยิ้มและความสุขของทุกคน ความรู้สึกอิ่มเอมใจท่วมท้นอยู่ในนอก มันรู้ว่าการได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีความสุขที่สุดในชีวิต หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ชื่อเสียงของกระแตก็กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศ เรื่องราวความกล้าหาญและความเสียสละของมันถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านจะไม่มีวันลืมเลือน พวกเขาได้สร้างอนุสรณ์สถานเล็กๆ เพื่อเป็นเกียรติแก่กระแต อนุสรณ์สถานนั้นเป็นรูปปั้นกระแตตัวน้อยยืนอยู่บนแท่นหิน ภายในมือถือลูกไม้ลูกโปรด ชาวบ้านมักจะนำดอกไม้และผลไม้มาวางไว้ที่อนุสรณ์สถาน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและขอบคุณ กระแตได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษตลอดกาลของหมู่บ้าน ทุกครั้งที่ชาวบ้านเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรค พวกเขามักจะนึกถึงเรื่องราวของกระแต และได้รับแรงบันดาลใจให้กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้น ด้วยสติปัญญาและความสามัคคี กระแตยังคงอาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้น ต่อไปมันใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและช่วยเหลือผู้อื่น เท่าที่สามารถทำได้ มันกลายเป็นที่ปรึกษาและผู้นำของสัตว์ป่าอื่นๆ สอนให้พวกเขารู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และเคารพซึ่งกันและกัน กระแตไม่เคยลืมความสำคัญของการเสียสละ และการช่วยเหลือผู้อื่น มันใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อสร้างความดีและเป็นแบบที่ดีให้กับผู้อื่น เรื่องราวของกระแตสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราจะเป็นใครหรือมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจที่ดีงาม และความกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพียงคนเล็กๆ แต่เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ได้ หากเรามีความมุ่งมั่น ตั้งใจและเสียสละเพื่อผู้อื่น เรื่องราวของกระแตจะถูกเล่าขานต่อไปตราบนานเท่านาน เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าให้กล้าที่จะเป็นวีรบุรุษในแบบของตนเอง